คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห EP นี้เปิดมาด้วยทุน300บอกเลยว่า บันเทิงบันเลง ไม่แน่อาจจะ นั่นแหละครับ <laughs> ไม่บันเทิงก็ ชิปครับท่านผู้ชม ชิปเป่งแล้ว ต้องโดนว่ะ รู้สึกว่า EP นี้มัน วันนี้มันมีดวงไง <laughs> เป็นไงล่ะ ขยับปุ๊บมาเลย ของอะไรวะ <laughs> คลิกแรกก็โดนโล่เลย ช็อตฟิลเวอร์นะครับ มา หนึ่งฉับก่อนได้ไหม โอ้โห คันสิงโตไม่ค่อยจะโดนเลยหลังๆมา โดนอีกแล้ว เฮ้ย ไว้หน้ากันหน่อยเว้ยวัยรุ่น โอ้กูเครียดเลยว่ะเฮ้ย มันจะเฮงกับโล่ไปไหนวะ ก็เข้าใจนะโล่5ช่องมาบ่อย แต่ในโบนัสโล่ไม่ต้องมาก็ได้ โอ้อยากได้ดาบ ฟันสิงโตอ่ะ โอ้เซ็งว่ะ ขวาน สวยเลยอย่างนี้ เอ้ยกำไรมา500แล้วนะ ทำเป็นเล่น <laughs> มันมาจริงนะเนี่ย ของจริงนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ มานี่องุ่น โอ้โห ไปเบ็ด60เลยถ้าอย่างนั้น ไม่ได้มาเล่นๆก็เอาจริงให้ดูสักทีหนึ่งไป ขอเน้นๆขวาน5ช่องอีกสักรอบหนึ่ง ได้ไปเร็วแน่ผมบอกให้ ไม่อยากจะอยู่นานนักหรอกหมั่นไส้ครับ เสียดายโล่ว่ะ ที่อย่างนี้ไม่ค่อยจะมาให้5แถว5ช่อง ขี้งก โลมามันขี้งกคนดู มันต้องโดนเราเข้า free spin ไปสักรอบดิ โชว์ FC เข้าไป บอกเข้าไปคุณดู เรามันโนหนึ่งอยู่แล้วจะขึ้นเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง อันนี้เริ่มนิ่งเงียบนะ <laughs> นิ่งแบบนิ่งกริบเลยอ่ะ อันนั้นมันก็นิ่งไปเพื่อน ใจหนักๆมาทีนึงดิ สักฉับนึงอะโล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 ไปไหนหมด ร่างกายต้องการเดอะแบกครับตอนนี้ ช่วยที ช่วยทีดิ บิ๊กวินมา900เพนเลย <laughs> เคลียร์งุ่นก่อนได้ไหม โบนัสไปไหนหมด แหมมาครั้งเดียวแล้วมาหายาวเลยนะ วาวุ่นนะครับท่านผู้ชม3คลิก จะรอดไหมเนี่ย ขวาน โอ้โหโอเคอย่างน้อยเข้า free spin ครับ แม่ยื้อเราออกไปได้นิดหน่อย อย่างน้อยก็ยังกลับมาที่ทุนได้ครับท่านผู้ชม จากกำไรของเรา big win ไปไหนหมด โล่5ชง5ช่องอ่ะ มาหน่อยดิ ไม่เอาแล้วนะบุญมีแต่กำบังเนี่ย ไม่ปลื้มครับ ต้องการกำไร คนมันเคยได้เนาะท่านผู้ชม มันก็ต้องโลภบ้างแหละ นิดนึง โอ้โหกระดากปากตัวเองมากเลยนะ อย่างน้อย ขอบวกหน่อยเถอะ โหนี่เบ็ด60แล้วนะ ยังไม่มีอะไรหวือหวานะเบ็ด60เนี่ย โลไม่ลงหรอก ไม่ได้คาดหวัง คาดหวังที่คลิกสุดท้าย ก็ยังหวังไม่ได้ครับ <laughs> เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่าวะฮะ โอ้โห ให้มันแต่ช่วงแรกๆเลยหลังจากนี้เราควรเปลี่ยนสเต็ปวะท่านผู้ชมครับ โอ้โหมาได้แค่นี้จริง โอเคครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน